สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ บายครูเก้น นางสาวพรรณิภา พานิช โรงเรียนประชารัฐบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขตสองค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมเอ่ยว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคืออะไร ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือปีซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นปีซึมสี่เหลี่ยมที่มีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ปีซึมสี่เหลี่ยมหรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีทุกหน้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจะเรียกปีซึมลักษณะแบบนี้ว่าลูกบาศก์ค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันค่ะ มาดูรูปแรกเลยนะคะ รูปต่อมาค่ะ รูปต่อไป รูปต่อไปนะคะ รูปสุดท้าย เด็กๆ เห็นกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ ต่อมาเรามาดูสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากในชีวิตประจำวันเรากันค่ะ มาดูรูปแรกเป็นอะไรคะ ตู้เย็นค่ะเด็กๆ คล้ายไหมล่ะคะ ต่อมากล่องนม กล่องสบู่ค่ะ ตู้นะคะ ตู้เหล็ก และสุดท้าย รูบิกค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ รูปเลขาคณิตสามมิติต่อไปนี้เป็นปริซึมหรือไม่ ถ้าเป็นให้ระบุชนิดของปริซึม ถ้าไม่เป็นให้ระบุเหตุผลด้วยนะคะ เด็กๆดูจากรูปแล้ว คิดว่าเป็นรูปเลขาคณิตที่เป็นปริซึมไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ รูปนี้ไม่เป็นปริซึมนะคะ เพราะว่าหน้าตัดหรือฐานไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม และหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ขนานกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปเลขาคณิตสามมิติต่อไปนี้เป็นปริซึมหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ ไม่เป็นปริซึมนะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะหน้าตัดหรือฐานไม่เท่ากันทุกประการ และหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ขนานกันค่ะเด็กๆ เรามาถึงตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่สามแล้วนะคะ รูปเลขาคณิตสามมิติต่อไปนี้เป็นปริซึมหรือไม่ ถ้าเป็นให้เด็กๆระบุชนิดของปริซึมด้วยค่ะ ถ้าไม่เป็นให้ระบุเหตุผลด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ รูปเลขาคณิตสามมิตินี้เป็นปริซึม ชื่อว่าปริซึมอะไรคะ ปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ บทเรียนที่เราเรียนวันนี้ เราสรุปได้ดังนี้ค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือ ปริซึมสี่เหลี่ยมที่มีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ปริซึมสี่เหลี่ยมหรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีหน้าทุกหน้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจะเรียกว่าลูกบาศก์ค่ะเด็กๆ เรามาถึงช่วงท้ายของบทเรียนแล้วค่ะ กิจกรรมลองทำดู วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆดูรูปเลขาคณิตสามมิติ ว่ารูปใดเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือไม่คะ คำตอบที่ถูกคือ เป็นค่ะเด็กๆ เรามาต่อข้อที่สองกันเลยค่ะ เด็กๆดูรูปได้เลยนะคะ เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นรูปเลขาคณิตสามมิติ ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ รูปนี้ไม่เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เรามาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆดูรูปข้อสุดท้ายเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่ารูปเลขาคณิตสามมิตินี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือไม่คะ ไม่เป็นนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็ขอจบบทเรียนไว้เท่านี้ เรามาพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ